ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปสวนเคนโรคุเอ็นนะคะ เป็นสวนที่สวยติดอันดับหนึ่งในสามของประเทศญี่ปุ่นเลยนะ ก็คืออยู่ที่จังหวัด Ishikawa ถ้าเรามาที่จังหวัดนี้แล้วเนี่ย เราก็ควรจะมาเยือนสวนแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตอนนี้ปารีสอยู่หน้าทางเข้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อตั๋ว ก็อันนี้ก็ราคาค่าเข้าสวนนะ คนละสามร้อยยี่สิบเยน ก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดบาทต่อคน ได้ตั๋วแล้วจ้า จะเดินเข้าไปแล้ว เข้าสวนมาทุกคนก็จะเห็นแบบว่าที่พื้นดินไหมอ่ะ มันจะเป็นต้นมอสน่ะ เต็มไปหมดเลยอ่ะ คือสวนเนี้ยนะคะ สวนเคนโรคุเอ็น <laughs> จะเป็นสวนของครอบครัวมาเอดะนะ ที่เขาสร้างมามากกว่าร้อยปีแล้ว เป็นสวนที่ติดอันดับหนึ่งในสามสวนที่สวยของญี่ปุ่นนะคะ คือสวนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแตกต่างจากสวนฝรั่งเนาะ คือเราจะเห็นพวก พวกเฟิร์นอะเต็มไปหมดเลยนะ เพราะว่าพอเขามีเฟิร์นเนี่ยต้นหญ้าพวกวัชพืชอะมันก็ไม่ค่อยเติบโต แต่สวนฝรั่งอะส่วนมากเขาก็จะแบบว่าตัดแต่งสวนให้ตัดหญ้าตัดต้นไม้ให้มันเป็นแบบรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สวนญี่ปุ่นก็จะเห็นความสวยงามของเฟิร์นดูอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติร่มรื่นมากจ้ะ ต้นนี้เป็นต้นซากุระ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีซากุระ <laughs> ขนาดต้นคุณซากุระก็มีเฟิร์นขึ้นรอบๆด้วยนะ เหมือนมีต้นไม้มากอดกันไว้อะไรอย่างงี้เหรอ <laughs> ข้างในก็มี souvenir shop ด้วยนะ ขายไอติมด้วย ตอนนี้นะคะปารีสก็มาอยู่ที่ตรงบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำที่ใหญ่เลยนะ อยู่ในกลางสวน เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานไปฝั่งนู้น ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น เพื่อนๆดูต้นสนต้นนี้สิ สวยๆอ่ะ มันแบบว่าคงอยู่มาแบบหลายปีมากอ่ะ ดูกิ่งก้านของมันนะการแผ่ขยายเนาะ ดูความใสของน้ำในสวนนะคะ แปลว่าเขาดูแลสวนดีมากๆเลยนะ ดูสิ อืม ต้นไม้นี้ก็เป็นต้นซากุระนะ อาซาฮิซากุระ โอ้ยถ้าเพื่อนๆมาตอนแบบว่าหน้าซากุระคงจะสวยมากเลยอะสวนเนี้ยค่ะ โหยดูสิ มันเหมือนต้นบอนไซต้นใหญ่เลยอะต้นสนที่เนี่ย แล้วเนี่ยเขาก็แบบว่ามันก็คงแบบ เขาพยายามอนุรักษ์กันเนาะ ก็เลยมีการสร้างไม้ มาแบบว่าค้ำมันไว้อะ โอ้ยต้นสนสีแดง เพื่อนๆเจอต้นสนสีแดงอีกแล้วอ่ะมันสวยมากเลยอ่ะ อยากจะปีนขึ้นไปนั่งอยู่บนนั้น <laughs> เห็นความงามของต้นไม้ไหมอ่ะ ช่วงนี้ที่เมืองไทยเขาฮิตต้นไม้กันใช่ไหมล่ะ ซื้อต้นนี้ไปปลูกสักต้นไหม ต้นสนสีแดง สวยจังเลย ข้างบนนะคะที่ด้านข้างของต้นสนจะเป็นรูปปั้น ทองแดงนะคะของคุณยามาโตะ นะ ถือว่าเป็นแบบว่าวีรบุรุษของญี่ปุ่นเลย นี่เดี๋ยวเข้าไปดูคุณยามาโตะกันนะ นี่นะทุกคนคือรูปปั้นของวีรบุรุษของญี่ปุ่นนะ คุณยามาโตะทาเครุซัง อันนี้เป็นรูปปั้นที่ทำจากทองแดง อันแรกเลยนะของญี่ปุ่นนะคะ ดูสิท่านยิ้มให้เราด้วย สวัสดีค่ะ ยิ้มหรือเปล่านะ <laughs> ปารีสเจอต้นไม้สวยๆอีกต้นหนึ่งนะ มันเป็นต้นที่ใหญ่มากเลยเพื่อนๆดูสิ มันสูงมากเลยอ่ะ ตั้งแต่ศตวรรษที่สิบสามอ่ะ กี่ปีแล้วล่ะ นี่เราอยู่ศตวรรษที่ยี่สิบใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย ปกติเราไม่ค่อยเห็นรากต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้นะ แต่เนี้ยมันเป็นเพราะว่าทีแรกอ่ะ มันก็จะมีดิน ที่มัน คุมปกคลุมรากต้นไม้อยู่ แล้วเขาอ่ะไปขุดไอ้ส่วนนั้นออกอ่ะ เพื่อโชว์รากให้เห็นนะ สวยมากเลยอ่ะ จริงๆ วู้ ตอนนี้เราจะเข้าไปในส่วนของตัวที่น่าจะเป็นแบบว่าเรือนพักผ่อนนะคะ เมื่อกี้ปารีสบอกไปแล้วเนาะว่าเป็นของส่วนนี้มันเป็นของไมดะ family เนาะครอบครัวไมดะ อันนี้เขาก็จะมีเสื้อสำหรับใส่ในช่วงซัมเมอร์ของครอบครัวไมดะนะคะ โชว์อยู่ข้างในปารีสไม่แน่ใจว่าเขาจะอนุญาตให้ถ่าย รูปหรือเปล่า ก็เลยให้ดูรูปข้างนอกไปก่อน <laughs> ในส่วนของเรือนรับรองตรงนี้กลางสวนนะคะ ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะ คนละเจ็ดร้อยเยนก็ประมาณสองร้อยสามสิบบาท สำหรับผู้ใหญ่ มีที่เก็บร่มด้วยด้านนอกก่อนที่จะเข้าเนาะ มีกุญแจล็อกร่มให้ด้วย จะได้ไม่หาย ดีเนาะ ได้ไม่ต้องเอาร่มเปียกๆเข้าไปข้างในในกรณีแบบฝนตกนะ ปารีสเดินเข้ามาแล้วนะคะ ในตัวบ้านเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายรูปจริงๆด้วยนะ ก็เข้ามามันก็จะเป็นส่วนของห้องรับรอง มีห้อง อ่า walk in closet อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในส่วนของสวนกลางบ้านเนี่ยเขาให้ถ่ายได้ ได้ตั๋วมา ตั๋วเข้า ทุกคนพื้นของที่เนี่ยค่ะ เวลาเดินอ่ะมันจะมีเสียงเอียดเอียดเสียง เสียงนกอ่ะ ไม่รู้จะได้ยินไหมนะ เพื่อนๆได้ยินปะ เวลาไม้เวลาเดินเสียงเหมือนนกร้องอ่ะ ส่วนกลางบ้านเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยค่ะ ปารีสได้อ่านว่าเขาบอกว่ามีตาประจำตระกูลนะ เป็นตายาง ตรงนี้ก็มีให้แต่ว่า มัน รูปไม่เหมือน ในนี้เลยอ่ะ อ่ะ ลองดู จริงๆไอชะ อ่า แต่อีกสองอันนะคะ มันไม่ใช่รูปที่โชว์อยู่ในภาพนี้นะ แต่ลองสแตมป์ไปดูซิเป็นรูปแบบไหน เป็นนก อีกหนึ่ง จึ๊ง เป็นรูปสวน อันนี้อีกสวนหนึ่งนะจ๊ะ ที่อยู่ในสวนของบ้าน มีสวนเล็กๆร่มรื่นให้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจอีกแล้ว ตอนนี้ปารีสมาอยู่ที่ชั้นสองของบ้านแล้ว ดูวิวด้านนอก เห็นทางเข้าข้างล่าง ที่ปารีสเดินเข้ามาเมื่อกี้ด้วยล่ะ โอ้โห ร่มรื่นจริงๆเลยอ่ะ
เพื่อนๆ ตอนนี้ปารีสเดินออกมาจากบ้านแล้วค่ะ ซึ่งในอดีตนะคะ สวนแห่งนี้เคยเป็นส่วนหนึ่งของปราสาทคานาซาวะค่ะ ไหนๆเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกหน่อยไปชมปราสาทสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆ
อันนี้ kanazawa castle นะคะ คนละร้อยสิบบาทโดยประมาณ เดินไปส่องนิดหน่อยแต่ปารีสคิดว่าปารีสไม่น่าจะเข้า เนี่ยทั้งหมดเลยบริเวณเนี้ยคือบริเวณของปราสาท kanazawa castle ทางเข้า อันนี้คือปราสาท kanazawa castle นะคะ จะเป็นสีขาวๆ ยาวๆ ในส่วนของปราสาทของที่นี่เนาะจะเห็นว่าเป็นสีแบบขาวๆอ่ะ
ทริปนี้ขอจบไปด้วยภาพสวยๆ จากในสวนเคนโรคุเอ็นและหน้าปราสาทนะคะ เพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ